อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 9.3 นะคะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 9 การวัดความยาวค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 52 หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการเลือกเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสมนะคะ เครื่องมือวัดความยาวทุกชนิดนะคะ ประโยชน์ใช้สอยของมันก็คือ เราจะใช้วัดความยาวของสิ่งของรอบตัวเราค่ะ ทั้งสิ่งของที่มีขนาดใหญ่และมีขนาดเล็กค่ะ ซึ่ง เครื่องมือวัดแต่ละชนิดนะคะ ก็จะใช้งานแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามขนาดของสิ่งที่ต้องการวัดหรือลักษณะของสิ่งของที่ต้องการจะวัดค่ะ ในข้อที่1นะคะ การวัดความยาวของโต๊ะประชุม ถ้าน้องๆนักเรียนเคยเห็นโต๊ะประชุมคุณครูที่โรงเรียนนะคะ หรือเคยเห็นตามหนังตามละครนะคะ โต๊ะประชุมของประธานบริษัทนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือวัดความยาวที่จะนำไปวัดเนี่ย ก็จะต้องเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่สามารถวัดความยาวของสิ่งของที่มีลักษณะยาวๆได้นะคะ ในที่นี้ข้อที่1เราก็จะ จับคู่กับ สายวัดชนิดตลับค่ะ เราก็โยงเลยค่ะ ทีนี้นอกจากจะสามารถใช้สายวัดชนิดตลับในการวัดความยาวของโต๊ะประชุมได้แล้วนะคะ เรายังสามารถใช้ไม้เมตร ในการวัดความยาวของโต๊ะประชุมได้ด้วยนะคะ เราก็โยงมาเลยค่ะ ข้อนี้มีคำตอบที่ถูกต้อง2ข้อนะคะ เราก็โยงเลยค่ะ ต่อมาในข้อที่2ค่ะ ความกว้างของกล่องดินสอ กล่องดินสอเราลอง นึกภาพของกล่องดินสอหรือลองมองกล่องดินสอของนักเรียนเองนะคะว่าความกว้างของกล่องดินสอเนี่ยก็จะไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือ ที่จะใช้วัดเนี่ยก็ควรมีขนาดที่เหมาะสมกับสิ่งของที่ต้องการวัดค่ะ ควรจะต้องใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะคะ เราก็โยงจับคู่เลยค่ะ ข้อที่2คู่กับไม้บรรทัดค่ะ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าเอาอย่างอื่นวัดได้ไหม วัดได้ค่ะ แต่ว่าในกรณีอย่างกล่องดินสอนี้นะคะ ความกว้างความยาวของกล่องดินสอก็จะไม่มากนะคะ ถ้าเราใช้ไม้เมตรในการวัด มันก็สามารถวัดความยาวได้เช่นกัน แต่ว่าในเรื่องของความเหมาะสมนะคะ ไม้บรรทัดจะเหมาะสมมากกว่าค่ะ ต่อมาในข้อที่ 3 ค่ะ ความยาวของเตียงนอน เราลองนึกถึงเตียงนอนของเรากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เตียงนอนก็ความยาวของมันก็จะประมาณ 2 เมตรใช่ไหมคะ ซึ่งเครื่องมือที่เหมาะสมที่จะวัดความกว้างความยาวของเตียงนอนนะคะ ก็คือสายวัดชนิดตลับค่ะ หรือตลับเมตรนั่นเอง เราโยงเลยค่ะ นอกจากสายวัดชนิดตลับแล้วนะคะ ยังมีอีกอันนึงที่เหมาะสมที่สามารถจะวัดได้นะคะ นั่นก็คือไม้เมตรค่ะ โยงเลย ใน1ข้อนะคะ บางข้อก็จะมีคำตอบที่ถูกต้อง2อันนะคะ ก็ให้เราโยงทั้ง2คำตอบเลยค่ะ ต่อมาในข้อที่4ค่ะ ความยาวของกบเหลาดินสอ ลองนึกถึงกบเหลาดินสอที่อยู่ในกล่องดินสอของนักเรียนทุกคนดูนะคะว่าความยาวของมันเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน5เซนติเมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่เหมาะสมที่จะนำมาวัดกบเหลาดินสอเนี่ย ก็ต้องเป็นไม้บรรทัดใช่ไหมคะเราก็โยงเส้นไปที่ไม้บรรทัดเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาข้อที่5ค่ะ ความยาวรอบต้นไม้ ให้เรานึกถึง ต้นไม้ต้นหนึ่งที่ เราต้องการจะวัดโดยรอบของโคนต้นไม้อะค่ะว่า จะมีความยาวโดยรอบของต้นไม้เนี่ยจะยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการวัดนะคะ ก็ต้องเป็นอุปกรณ์การวัดที่สามารถโค้งรับกับลำต้นของต้นไม้ได้นะคะ สิ่งนั้นก็คือสายวัดตัวค่ะ เราโยงไปที่สายวัดตัวเลยค่ะ ทีนี้ สายวัดตัวเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะใช้วัดรอบเอว วัด รอบศีรษะ แล้วก็วัดหัวไหล่ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในเกี่ยวกับการวัด ในร่างกายของเรานะคะ แต่ก็สามารถนำสายวัดตัวเนี่ย มาวัดรอบต้นไม้ได้นะคะ เพราะว่าการใช้งานก็คือค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับสิ่งของที่เราต้องการวัดค่ะ ต่อมาหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ หน้า 52 เสร็จแล้วเรามาดูกันที่หน้า 53 กันเลยค่ะ หน้า 53 นะคะ จะเป็นการเติมหน่วยวัดความยาวค่ะ เติมให้เหมาะสมกับตัวเลขและสิ่งของที่ต้องการจะวัดนะคะ หน่วยก็จะมีมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร แล้วก็กิโลเมตรค่ะ มาดูกันข้อที่ 1 ค่ะ ประตูสูง 200 200 อะไรใช่ไหม ก็ต้องเป็น 200 เซนติเมตรค่ะ 200 เซนติเมตรก็คือ 2 เมตรนั่นเอง ก็จะพอๆกับประตูบ้านของนักเรียนนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 เมล็ดข้าวโพดยาว 9นึกถึงเมล็ดข้าวโพดคิดว่าควรจะยาว 9 อะไรดี 9 มิลลิเมตร 9 เซนติเมตร 9 เมตร หรือ 9 กิโลเมตร ทีนี้ลองนึก เม็ดข้าวโพดเม็ดเล็กๆเอามาวัดเนี่ยไม่น่าจะถึงเซนติเมตรใช่ไหมคะ ก็ต้องเติมหน่วยมิลลิเมตรลงไปค่ะ9 มิลลิเมตร ก็ไม่ถึง 1 เซนติเมตรนะคะ จะค่อนข้างที่จะเล็ก นี่นะคะ ตรงนี้คือ 1 เซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่ว่า 9 มิลลิเมตรนี่ก็คือนับขีดเล็กๆไป 9 ขีดจะไม่ถึงที่เลข 1 นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ตึก King Power มหานครสูง 314 อะไรดี 314 เมตรค่ะ ถ้า 314 มิลลิเมตร ก็จะเล็กไปหน่อยใช่ไหมคะ แล้วถ้า 314 เซนติเมตร ก็ตึกสูงก็ประมาณ 3 เมตรนิดๆใช่ไหมคะ แต่ถ้า 314 กิโลเมตร ก็เหมือนจากจังหวัดหนึ่งข้ามไปอีก 3 จังหวัดนะคะใช่ไหมคะ มันก็จะสูงมากเกินไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็คือหน่วยเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 คลองกว้าง ความกว้างนะคะ ความกว้างหมายถึงเราพายเรือจากฝั่งหนึ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ นั่นคือความกว้างของคลองนะคะ ก็คือกว้าง 5 อะไรคะ 5 เมตรนั่นเอง มีไหมใครจะใส่หน่วยมิลลิเมตร 5 มิลลิเมตร คลองกว้างแค่นี้ใช่ไหม ขีดเล็กๆ 5 ขีดเนี่ยใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่มิลลิเมตรนะคะ ต้องเป็น 5 เมตรนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ ฝาขวดน้ำดื่มหนา 8 นึกถึง น้ำดื่มที่นักเรียนไปซื้อตามร้านค้าหรือร้านสะดวกซื้อนะคะ ฝาน้ำดื่มแค่ฝาเท่านั้นนะคะ ก็จะหนาประมาณ 8 อะไรดี แค่ฝานะ 8 มิลลิเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ หนังสือเรียนยาว 24 อะไรคะ ก็จะต้องเป็น 24 เซนติเมตรใช่ไหมคะ 24 เซนติเมตรก็คือพอๆกับ หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของนักเรียนเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ระยะทางจากกรุงเทพถึงจังหวัดสงขลา 966 กิโลเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 8 สะพานพระราม 9 ยาว 782 เมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 9 กล่องทิชชู่สูง 8 อะไรให้เรานึกถึงกล่องทิชชู่กล่องที่เรามีในรถของพ่อแม่หรือว่าเรามีใช้ในบ้าน ก็ต้องสูง 8 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 10 ระยะทางจากจังหวัดนครสวรรค์ถึงจังหวัดเชียงใหม่ 449 กิโลเมตรค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นระยะทางข้ามจังหวัดนะคะ ก็จะใช้หน่วยเป็นกิโลเมตรนะคะ ข้อ 11 กระจกหนา ความหนานะคะ ก็คือถ้าเราวางกระจกราบกับพื้นน่ะ เราก็วัดจากพื้นมาจนถึงผิวกระจกเนี่ย มันจะหนาหน่วยเป็นอะไร ก็ต้องเป็นมิลลิเมตรนะคะ ก็เขียนไปเลยว่ามิลลิเมตร ต่อมาข้อที่ 12 ค่ะ ความยาวรอบท่อระบายน้ำ 5 นึกถึงท่อระบายน้ำที่ตามเทศบาลหรือว่าในริมถนนนะคะ ท่อระบายน้ำใหญ่ๆ เอาไว้ระบายน้ำเวลาน้ำท่วมต่างๆนะคะ ก็ระบายลงท่อระบายน้ำ 5 อะไรดี ความยาวโดยรอบ ก็ต้องเป็น 5 ถ้า 5 เซนติเมตรเนี่ย ลองดู 5 เซนติเมตร เนี่ยท่อระบายน้ำอะไร ความยาวโดยรอบเท่านี้ใช่ไหมคะ มันเล็กเกินไปเนาะ ก็ต้องสมควรที่จะใส่หน่วยเป็นเมตรนะคะ ทีนี้ในการใส่หน่วยการวัดความยาว เวลาใส่เนาะก็ต้องคำนึงถึงหลักความเป็นจริงด้วยนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งของรอบๆตัวเราว่าเราพอจะนึกได้ไหมลักษณะของความกว้างความยาวของสิ่งของนี้ที่เราเคยเห็นเนี่ยมันสมควรที่จะใส่หน่วยอะไรนะคะ หรือในกรณีที่เป็นระยะทางที่ข้ามจังหวัดเนี่ยมันก็สมควรที่จะเป็นหน่วยกิโลเมตรใช่ไหมคะ ก็จบแล้วนะคะในแบบฝึกหัดที่ 9.3 หน้า 52 และ 53 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ